อายุ ห้าสิบ ปีนะ เป็นผู้หญิงนะ แล้วก็มีอาการบอกว่าเป็นก้อนตึงด้านหลังเข่า แล้วก็เป็นมาประมาณ หนึ่ง ปีละเนี่ยมาดูนี่ อันนี้เข่านะฮะ อันนี้เข่าด้านซ้าย
อืมใช่
อันนี้เข่าด้านขวาเห็นไหมด้านขวานี่นูนขึ้นมาเป็นก้อนเลย
ใช่ใช่ เออมันนูน
เนี่ยนูนเลยเนี่ยฮะ
อืม
เนี่ยคำเนี่ยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แต่มันตึงมากเลย ไม่รู้อยู่มาได้นานขนาดนี้ได้ไง นะมาดูนี่ดูดูนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอเราตรวจอันทั้งหมดเลยเนี่ยมันเป็นถุงน้ำทั้งหมดเลย
อืม ไหน ไหน
เนี่ยดำๆเนี่ยในจอทีวีเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นน้ำทั้งหมดเลยเนี่ย
อ๋อ เออ
ก้อนมันเริ่มเลยนะ
เออเออเออ
เดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกให้ก่อน ปัญหาน้ำนี่เกิดจากอะไรนะฮะ สาเหตุของการเกิดน้ำเนี่ยนะ มันเกิดจากว่ามันมีการอักเสบอยู่ในข้อเข่า แล้วพอข้อเข่าอักเสบมันเลยมีน้ำเนี่ยดันออกมาด้านหลัง
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากดูดน้ำด้านหน้านี่ออกเสร็จต้องไปดูในเข่าด้วยนะว่ามีน้ำเพราะว่าอาจจะต้องไปดูดน้ำในเข่าออกมาด้วยนะครับนะ
อืม อืม อืม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูดน้ำตรงนี้ออกก่อนนะ นี่ฮะ เห็นไหม เนี่ยเข็มเข้ามาแล้ว เนี่ยเห็นไหมเราดูดน้ำออกมา
อืม
มันมาทำไมถึงโลก
อันนี้อันนี้เป็นน้ำเนี่ยที่ดูดออกมานะ
อ๋อเดี๋ยว
เยอะนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราดูดออกมาเห็นไหมเนี่ยดูดจนหมดเลย
อ๋อ
เห็นไหมตอนนี้โล่งเลย แล้วไอ้ที่มันกดเนี่ยเพราะว่าอะไร เห็นเห็นเห็นที่มันเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่ไหมไอ้ตรงนี้เต้นเต้นตุ๊บตุ๊บเนี่ยคือเส้นเลือด และไอ้บนเส้นเลือดมันเป็นเส้นประสาทไอ้ตรงหน้าคือเส้นประสาท และไอ้ก้อนมันไปเบียดเส้นประสาทอยู่มันเลยทำให้มีการปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ชาแป๊บๆลงขาไง นี่ก็ปล่อยไว้นานได้ไง